น่ารักมากไฮโซพกโพสต์คลิปถึงแมทภีรนีย์ ไฮโซพกโพสต์คลิปน่ารักถึงแมทภีรนีย์เรียกได้ว่า ก่อนหน้านั้นที่สาวแมทภีรนีย์ออกมาประกาศเลิกรากับสงกรานต์และเผยความสัมพันธ์กับไฮโซพกว่าเป็นพี่น้องกันเป็นกลุ่มเพื่อนพี่น้องสนิทกันมากๆล่าสุด ทางด้านของไฮโซพกก็เคลื่อนไหวผ่าน IG Story ช่วยโปรโมทผลงานให้สาวแมทด้วย โดยมิตรภาพความเป็นพี่น้อง เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมาไฮโซพกก็ได้โพสต์คลิปสาวแมทไปเล่น MV หัวใจปลาดาว ของบอลณดล ล้ำประเสริฐเจ้าของเพลงฮิตฉลามชอบงับคุณล่าสุดมีผลงานใหม่บอลณดล feat F Hero เพลงเป็นเรื่องราวของปลาดาวก็มีหัวใจเปรียบเทียบปลาดาวกับเรื่องราวความรัก เจอเธอสองใจตัดเท่าไหร่ก็งอกใหม่ไม่มีทางตัดใจ และทางด้านของสาวแมทภีรนีย์ก็โพสต์ภาพตัวเองโมเมนต์สวยๆใน MV พร้อมข้อความว่าฝาก MV เพลงหัวใจปลาดาว ของพี่แอดบอลณดลด้วยนะคะ ปั๊มวิวเลยจุ๊บพร้อมทั้งโพสต์คลิป เช่นเดียวกันลง IG Story เป็นเพลงน่ารักทั้งจังหวะและเนื้อหา แถมแมทร่วมเล่น MV ด้วย